ถ้าเกิดเป็นด้านหลังนะแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่ามันเป็นกล้ามเนื้อเดินไปสักพักเราค่อยเจ็บมากขึ้นหรือย่ำลงน้ำหนักมักจะผิวข้อหรือหมอนรองข้อเข่าถ้าบิดตัวแล้วเจ็บแปลบเนี่ยเป็นได้ทั้งหมอนรองข้อเข่าเป็นได้ทั้งเส้นเอ็นข้างๆเข่าลักษณะบอกได้อะคือถ้าเป็นปวดเข่าเนี่ยแบบผิวข้อหรือว่าหมอนรองข้อเข่ามันจะเป็นแบบเจ็บจี๊ดอะตำแหน่งก็บอกได้มันจะเป็นแบบช่องนิ่มๆที่อยู่ตรงหน้าเข่าอะถ้าเกิดเป็นด้านหลังนะแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่ามันเป็นกล้ามเนื้อคือทุกคนเหมาหมดนะครับว่าเนี่ยปวดเข่าแต่จริงๆด้านหน้าด้านหลังบอกได้เลยด้านหลังเหมาได้หมดเลยฮะว่ากล้ามเนื้อเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ด้านหลังคือข้อพับเหรอคะ
ใช่ตรงข้อพับหรือข้างๆเนี่ยถ้าเกิดออกมาข้างๆอย่างนี้นะก็กล้ามเนื้อผิวข้อมันจะแบบปวดตรงเนี้ยจุดจุดที่มันแบบกดนิ่มๆอย่างเงี้ยอันเนี้ยผิวข้อด้านหน้าถ้าเริ่มเปลี่ยนท่าทางแล้วแปลบจะกล้ามเนื้อเดินไปสักพักเราค่อยเจ็บมากขึ้นหรือย่ำลงน้ำหนักมักจะผิวข้อหรือหมอนรองข้อเข่าไอ้ท่าแบบท่าบิดตัวแล้วเจ็บแปลบเนี่ยเป็นได้ทั้งหมอนรองข้อเข่าเป็นได้ทั้งเส้นเอ็นข้างๆเข่าเพราะฉะนั้นเวลาแบบถามแบบไม่เจอหน้ากันนะผมไม่ค่อยกล้าพูดอ่ะมันต้องดูทั้งอาการดูทั้งลักษณะการปวดปวดตอนไหนปวดตอนทำอะไร